สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาประกอบคอมพิวเตอร์ งบประมาณ 8,000 นะครับ อันดับแรกก็ เป็น CPU Athlon นะครับ ซื้อมา 1,700 จาก JIB ครับ อันนี้แรม 4 GB 800 Advice SSD 120 Lazada ซื้อมา 700 Power Supply ก็เป็นของธรรมดาครับ ราคา 490 JIB เมนบอร์ด A320 ซื้อมา 1,500 ครับ JIB สุดท้ายก็เป็นเคสนะครับ Lazada ครับ 790 รวมส่ง ครับผมก็จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ <coughs> เริ่มจาก เมนบอร์ดก่อนเลยนะครับ กล่องทิ้งไปไร้ค่า นี่ก็คือเมนบอร์ด A320 นะครับ ราคา 1,500 ใส่ CPU ก่อนเลยนะครับ Athlon 200 EE นี่ครับ ถ้าไม่ตรวจ เรียบร้อย แล้วเราก็กดลงมาครับ ล็อก เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่พัดลมครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่แรมนะครับ ใส่ตรงล็อก แล้วก็กดลงเลยนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ จะใส่เมนบอร์ดลงไปในเคสนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เอาเมนบอร์ดลงในเคสแล้วก็ เสียบสายไฟ power ทุกอย่างแล้วนะครับ ก็จะมาเปิดดูนะครับ ดูครับว่ามันจะติดไหม จอขึ้นนะครับ โอ้โห เงียบกริบ หนึ่ง สอง หยีด ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เรียบร้อยดี แจ๋ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ลง Windows นะครับ